อาเลียอย่าทำให้เราเข้าหน้ากันไม่ติดอีกเลยนะฉันคิดมาตลอดว่าเธอเน่ะ คือผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ
ฉันก็ยังเป็นอยู่
อาเลียเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง กับการดันทุรังทำบางอย่างด้วยอารมณ์เนี่ยมันต่างกันมากเลยนะ มันจะเรียกว่าเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งได้ยังไง มันจะเรียกได้ก็ต่อเมื่อตั้งใจใช้มันในสิ่งที่ถูกต้องน้ำตาของเธอน่ะตอนนี้มันชี้ชัดแล้วว่าเธอควรกลับตัวกลับใจจำได้ไหม ตอนที่เราสัญญาว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้นเราก็จะอยู่เคียงข้างกัน และฉันก็จะทำแบบนั้นเสมอฉันไม่มีวันทอดทิ้งเธอเพื่อนไม่ทิ้งกัน อาเลียมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ คือฉันกับบุญบุญเรารักกันมาก ยังไงเราก็จะต้องแต่งงานกันให้ได้ ไม่ว่าใครก็ตาม ก็ไม่อาจที่จะเปลี่ยนความจริงข้อนี้ได้ ขอเพียงเธอสนับสนุนฉันเคียงข้างฉันในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน รู้อะไรไหมสำหรับมิตรภาพของเราเนี่ย ฉันยอมเสียคนที่รักได้เสมอ ขอเพียงเธอตัดสินใจว่าเธอต้องการจะเป็นเพื่อนกับฉันเท่านั้นจริงๆ แล้วเราก็จะมีกันตลอดไป หรือว่าเธอต้องการ สามีที่มีแค่ตัวอยู่กับเธอเท่านั้น แต่ว่าใจอยู่กับอีกคน ซึ่งไม่ต่างจากร่างไร้วิญญาณบอกฉันมาสิ เธอต้องการแบบไหนยังไง อยากได้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยสุข หรือว่าการแต่งงานที่เปี่ยมด้วยทุกข์ เธอสามารถมีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องแตกหักกับใคร เห็นแก่ความเป็นเพื่อน ถ้าหากว่าเธอไม่ยอมอาเลียฉันก็พร้อมที่จะทำตาม ถึงแม้ว่ามันจะหมายความว่าฉันต้องอยู่อย่างทุกข์ทนก็ตามที เธอไม่ผิดนะที่เธอจะรักฉันแต่ว่าฉันต่างหาก ฉันต่างหากเห็นเธอเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้ แล้วเธอล่ะ เธอจะว่ายังไงอาเลียได้โปรดละบอกฉันที ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันพร้อมจะทำตามเธอทุกอย่างเลยนะ ขอเพียงแค่เธอบอกฉันมาเท่านั้น
พอทีปุระ ฉันเสียใจจริงๆ เธอไม่ต้องเสียสละคนรักเพื่อฉันหรอก ถ้าจะมีใครต้องเสียสละ คนเสียสละคนคนนั้นก็ควรจะเป็นฉัน และฉันเองก็ไม่อยากจะเสียเพื่อนปุรับ ถ้าเธอยอมเสียสละ แล้วทำไมจะถึงยอมเสียสละไม่ได้ล่ะ เห็นแก่ความสุขของเพื่อน พี่ชายและครอบครัวของฉัน ขอให้เธอทั้งคู่จงมีแต่ความสุข ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ สนับสนุนเธอ และ เคารพการตัดสินใจของเธอ และไม่ต้องห่วงนะ เออเออ ฉันไม่เป็นไร
อย่าห่วงไปเลยทุกอย่างจะเรียบร้อย
ได้ยังไงกัน ในเมื่ออาเลียอ่อนแอขนาดนี้ เธอเสียเลือดมาก ตอนที่สนุโทรมาบอกว่าอาเลียกรีดข้อมือแต่ว่าผมกลับไม่เชื่อ ผมหาว่าเธอสร้าง drama ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอาเลีย ผมคงใจสลายตายตาม ครอบครัวผมไม่เคยสมบูรณ์ วันนี้ทำให้ผมคิดถึงวัยเด็ก ตอนที่ พ่อกับแม่จากเราไปตลอดกาล ตอนนั้นผมต้องดึงสติควบคุมตัวเอง เพราะผมไม่ต้องการจะสูญเสียใครในครอบครัวไปอีก ผมกลัวว่าวันนี้จะเป็นแบบวันนั้น ผมกลัวเหลือเกินปราเกีย
อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ เราอยู่กันตรงนี้ เราจะพาอาเลียกลับบ้านพร้อมกันเข้มแข็งไว้นะคะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ เชื่อฉันนะคะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น